กาลครั้งหนึ่ง มีวิญญาณดวงหนึ่ง รู้ว่าตนคือแสงสว่าง มันเป็นวิญญาณใหม่ จึงร้อนรน กระวนกระวายที่จะมีประสบการณ์ถึงแสงสว่างนั้น วิญญาณดวงนั้นพูด ฉันคือแสงสว่าง แต่สิ่งที่มันรู้และพูดออกมาทั้งหมด ไม่อาจทดแทนประสบการณ์จากโลกที่วิญญาณนั้นผุดขึ้น ไม่มีอย่างอื่นนอกจากแสงสว่าง ทุกดวงวิญญาณล้วนสง่างาม ทุกดวงวิญญาณล้วนมหัศจรรย์ ทุกดวงวิญญาณเรืองรองด้วยแสงอันน่าเกรงขามของฉัน วิญญาณน้อยดวงนี้จึงเปรียบเหมือนเทียนเล่มหนึ่งในดวงอาทิตย์ ณใจกลางของแสงสว่างอันโอฬาร ในฐานะที่เป็นส่วนเสี้ยวเล็กๆ มันไม่อาจแลเห็นตัวเอง ไม่อาจมีประสบการณ์ถึงตัวเองได้ว่า แท้จริงตนคือใคร และเป็นอะไร วิญญาณดวงนี้ร่ำร้องจะรู้จักตัวเอง ความปรารถนานั้นแรงกล้า จนฉันพูดขึ้นในวันหนึ่งว่า เจ้าตัวเล็ก เจ้ารู้ไหมว่า อะไรที่จะตอบสนองเสียงร่ำร้องนี้ของเจ้าได้ โอ้พระเจ้า ข้าต้องทำอะไรบ้าง ข้าพร้อมทำทุกอย่าง วิญญาณน้อยตอบ เจ้าต้องแยกตัวออกจากพวกที่เหลือ แล้วเจ้าก็ต้องเรียกตัวเองว่า ความมืด ความมืดคืออะไร พระองค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ วิญญาณน้อยถาม คือสิ่งที่เจ้าไม่ได้เป็น ฉันตอบ และวิญญาณน้อยก็เข้าใจ วิญญาณดวงน้อยจึงแยกตัวออกจากทั้งหมด เพื่อไปยังอีกโลกหนึ่ง ในโลกนั้น วิญญาณมีอำนาจที่จะมีประสบการณ์ทุกอย่างเกี่ยวกับความมืด และมันก็ทำอย่างนั้น ท่ามกลางความมืดนั่นเอง วิญญาณน้อยได้ร้องครวญ พระบิดา พระบิดาเจ้าข้า เหตุใดจึงทอดทิ้งข้าพระองค์ แม้ในช่วงเวลามืดมิดที่สุด ฉันก็ไม่เคยทอดทิ้งเธอ แต่อยู่เคียงข้างเธอเสมอ และพร้อมย้ำเตือนให้เธอระลึกว่า แท้จริงเธอคือใคร ฉันพร้อมตลอดเวลาที่จะเรียกเธอกลับบ้าน ดังนั้นจงเป็นแสงสว่างท่ามกลางความมืด และอย่าสาปแช่งกับสิ่งที่เธอเจอ จงอย่าลืมว่า เธอคือใคร ในห้วงยามที่ถูกห้อมล้อมด้วยสิ่งที่ไม่ใช่เธอ จงสรรเสริญการสร้างนั้น แม้เธอจะพยายามหาทางเปลี่ยนแปลง และขอให้รู้ว่า สิ่งที่เธอได้ทำในช่วงแห่งบททดสอบอันยิ่งใหญ่ จะเป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ได้เช่นกัน เพราะทุกประสบการณ์ที่เธอสร้าง คือสิ่งบ่งบอกว่า เธอคือใคร และใครที่เธอปรารถนาจะเป็น เธอเข้าสู่ชีวิตนี้ โดยไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อะไร เธอเพียงต้องแสดงสิ่งที่เธอรู้ออกมา และในการแสดงนั้น เธอจึงได้ทำหน้าที่ และสร้างสรรค์ตัวเองใหม่ ผ่านประสบการณ์ของเธอ เมื่อนั้น เธอจึงได้ให้เหตุผลกับชีวิต และให้จุดมุ่งหมายแก่มัน เช่นนี้แล้ว จึงทำให้ชีวิตศักดิ์สิทธิ์